สวัสดีค่ะ วันนี้ฟ้านำห้องสวยๆ ของคอนโดเอพพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่มาฝากทุกท่านกันค่ะ คอนโดอยู่ติดถนนใหญ่ถนนเทพรักษ์เข้าออกง่ายค่ะ ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้ BTS สถานีสายหยุดค่ะ วันนี้นะคะพิเศษมากๆเลยสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าขนาดใหญ่นะคะ ห้องนี้มีขนาดพื้นที่ประมาณ 34 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ วิวดีมากค่ะ บรรยากาศดี แบ่งออกเป็น 2 ห้องนะคะ ก็จะมีในส่วนของ 2 เตียงนอนให้เรียบร้อยนะคะ และนะคะมีพื้นที่ห้องนั่งเล่นใหญ่ ๆ ค่ะ 1 ห้องน้ำค่ะ บริเวณพื้นที่นั่งเล่นก็จะมีในส่วนของโซฟาให้เรียบร้อยนะคะ ห้อง 2 ห้องจะแยกกันนะคะ ในส่วนของห้องแรกนี้นะคะ ก็จะได้ในส่วนของเตียงขนาด 5 ฟุตนะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลยพร้อมที่นอนใหม่ ๆ ภายในบริเวณห้องนี้มีแอร์1ตัวผ้าม่านสวยๆค่ะ และมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้เรียบร้อยค่ะ 1 ตู้ขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ใครที่ชอบห้องใหญ่ๆ รับรองว่าห้องนี้ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ ถัดมาฟ้าพาไปชมอีก 1 ห้องนะคะ อีก 1 ห้องจะเป็นในส่วนของประตูบานสไลด์นะคะ ตัวนี้เลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอน ติดผ้าม่านสวยๆ ให้ภายในห้องเรียบร้อยค่ะ และมีเตียงพร้อมที่นอนขนาด 3 ฟุตครึ่งให้ค่ะ ระเบียงจะอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้มีระเบียงนะคะ เปิดออกมานะคะ เราจะพบกับพื้นที่นะคะ ระเบียงนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นประตูบานสไลด์นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ มองไปเห็นในส่วนของห้างบิ๊กซีสะพานใหม่เลยนะคะ ห้องนี้มีในส่วนของแอร์ให้ด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่านะคะรีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยค่ะ
พื้นที่บริเวณภายในคอนโดยังมีพื้นที่ในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นที่เป็นห้องสมุด มีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้เลือกนั่งเยอะและมีหนังสือให้เลือกอ่านเยอะมากๆเลยนะคะ และนะคะด้านบนสุดของคอนโดมีในส่วนของสระว่ายน้ำวิวสวยมากมองเห็นวิวเมืองในย่านบางเขนสะพานใหม่ค่ะ และในส่วนของโครงการยังมีในส่วนของฟิตเนสค่ะ ที่อยู่ชั้นบนสุดของคอนโดเช่นกันค่ะ มองเห็นวิวในย่านบางเขนสะพานใหม่ คอนโดนี้นะคะอยู่ติดถนนใหญ่เข้าออกง่าย ติดถนนเทพรักษ์หรือหลายท่านเรียกว่าเส้นบิ๊กซีตัดใหม่และยังใกล้ในส่วนของ BTS ใกล้ทางด่วนและใกล้ห้าง